เฉพาะหุ่นนางแบบใส่ไม่เอาเลยนะโกรธเลยนะ
ตอนนี้อ้วน
ไม่ชอบไม่ชอบกอดแล้วกลัวหัก
ท้องแน่นๆ
ชอบแบบเออกอดแล้วรู้สึกแบบเออได้กอด
แน่นๆตอนนี้ย้วยเลยแหละแต่คือแบบก็ต้องก็ต้องทำให้มันแบบ
ไม่แต่พ่อก็ชอบนะหนุบหนับหนุบหนับ
อย่างคุมอาหารพี่เบนซ์กินอะไรบ้างอ่ะ
คือจริงๆเป็นน่าตั้งใจจะแบบ อยากจะผอมตั้งนานแล้วแต่มันไม่ลงสักทีเนี่ยออกปะเรารู้สึกว่าแบบการลดน้ำหนักมันยากจังเลยแล้วยิ่งแบบอายุเยอะแล้วก็แบบ นะอายุเยอะลูกสามอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบห่างกันอยู่ในวงการมานานแล้วรู้สึกว่าแบบ พอไม่ได้เจอใครคิดว่าตัวเองผอมแล้ว
อืม อยู่กันสองคนฉันผอมแล้ว
แต่พอกลับ ไม่เออคิดว่าตัวเองผอมสองก็ต้องเออผอมแต่พอไปเจอคนอื่นว่าเฮ้ยตัวใหญ่มากฉันยังน่ากลัวอยู่เลยรู้สึกว่าไม่ได้ถ้าคือถ้าถ้าจะกลับมาทำงานจริงๆก็คือยังไงก็ต้องผอมกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ใช่
ก็อยากจะต้องกลับมาแล้วเนาะหมายถึงว่าอยากกลับมารับงานแล้วแต่ว่าก็รับเป็นแบบเป็นพิธีกรเป็นอะไรไปแต่ว่าถ้าละครอาจจะยังแต่ก็รู้สึกว่า ควรจะต้องกลับมาผอมเพราะว่าสงสารสามี <laughs> สงสารไหมเจอแต่คนนะเจอเมียตัวแบบ อ้วนๆ
อ่ะวันนี้พี่มิกชินไหมกับหุ่นอย่างเงี้ย
ชิน
ก็ดีนะ
จริงชิน
จริงๆบ้านเราเป็นบ้านชอบกอดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมาแบบเฉพาะหุ่นนางแบบใส่ไม่เอาเลยนะโกรธเลยนะ
ตอนนี้อ้วน
ไม่ชอบไม่ชอบกอดแล้วกลัวหัก
ท้องแน่นๆ
ชอบแบบเออกอดแล้วรู้สึกแบบเออได้กอด
แน่นๆ
เมื่อกี้อย่างอย่างเมื่อกี้อย่างพี่เบนบอกว่ากลัวสามีไม่ชอบแบบว่าเออถ้า ขยายไปอย่างเงี้ยเออ
ตัวใหญ่ไปคือจริงๆเขาก็ไม่เคยบอก
กลัวสามีไม่ชอบหรือกลัวสามีไปมองคนอื่น
กลัวสามีไปมองคนอื่น
นี่ไง
เออแล้วเรามองไหมเรามองไหม
เราว่าเราว่าฮะ
เรามองไหม
ไม่มองพอลูกแค่หันปุ๊บ แม่มันสอนมาดีลูกตีหัวก่อนแม่ตีแล้วทุกวันนี้
จริงเหรอ
จริงแค่วันนี้พ่อแม่เดินจูงมือกันจากที่ปางวิ่งอยู่หยุดเลยนะวิ่งเข้ามาแทรกตรงกลางแล้วปล่อยเดี๋ยวนี้พ่อของหนู
ห่วง ห่วงใช่
น่าจะแม่สอนดีลูกไม่ได้ติดมิกหรอก
ตอนนี้หรอ ลงมากี่โลพูดยังไงดีอะ
สามสี่โลนะภายในสองเดือน
เออใช่ประมาณนั้นแหละ
แต่มิกลงมาสิบ
ใช่ใช่
อ๋อพี่มิกสิไม่แต่ของ
สิบสิบโล
ใช่พี่มิกสิ
แต่ของพี่เบนซ์ดูเปลี่ยนไปเลยนะจากเมื่อก่อนก็จะดูแบบว่าหนุบหนับหนุบหนับ
หรอ โอ้ยดีใจ
อันนี้คือดูอะเป๊ะ
ใช่
ดีใจ
เลยนะ
หนุบ
ดีใจ
ใช้คำน่ารักมากหนุบหนับหนุบหนับ
จริงๆคืออ้วนอยากลงอีกอยากจะลงอีกสักแบบสามสี่โลอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่มิกพูดว่า ถ้าออกกำลังกายช่วยมันจะเร็วขึ้น
ใช่
นี่บอกพี่มิกแล้วว่าจะแบบ ไปซื้อคอร์สออกกำลังกาย พี่มิกพูดว่า กูจะคอยดู <laughs> ให้สามทีพี่บอกให้สามที <laughs> ไม่คือพี่จะพยายามออกแล้วเพราะว่าต่อให้ผอมอ่ะมันก็ไม่ firm
ใช่
ไม่ได้เลยคืออย่างน้อยมันลดจริงแต่มันไม่สวยอ่ะ
เอากลัวมันย้วยกลัวมันย้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ
มันจะ เออมัน ตอนนี้ย้วยเลยแหละแต่คือแบบก็ต้องก็ต้องทำให้มันแบบ
ไม่แต่พ่อก็ชอบนะหนุบหนับหนุบหนับ
อย่างคุมอาหารพี่เบนซ์กินอะไรบ้างอ่ะ
กินอะไรบ้างจริงๆก็กินหมดแหละ
ทุเรียนก็กิน
กินทุกอย่างกินทุกอย่าง
แต่ลดปริมาณ
กินแต่เลือกใช่กินแต่เลือกคือถ้าไม่กินพี่เป็นคนรู้ตัวว่าถ้าไม่กินจะเป็นคนพอกินปุ๊บแน่นเลยคือจะเป็นแบบตะบะแตกเออต้องใช้คำนี้คือเป็นคนแบบอย่าให้อดอ่ะ อย่าให้อดคืออยากกินนมอยากสมมติอยากกินชานมไข่มุกเงี้ย เอาซะหน่อยแต่ถ้าเกิดไม่กินเลยนี่ช็อกตายแน่แต่นี่เห็นแล้วนะล่าสุดหนูซื้อชานมไข่มุกมาหนูกินหมดไหม กินไปนิดนึงเห็นปะ
คือให้หายาก
ซ่อนไว้ก่อนหรือเปล่าไปซ่อนไว้ก่อน
กินไป เฮ้ยไม่ไม่ไม่
ไอ้เนี่ย
ซื้อมาแล้วกินไปแบบคืออยากกินแต่แบบ
เนี่ยเข้าเข้าข่ายเหมือนมิกสมัยก่อนอ่ะกินตอนดึกกินตอนคนไม่เห็นอ่ะ
ไม่
ไม่ถือว่าผิด
ฉันไม่ได้กิน ไม่ได้กิน
เหมือนแบบเฮ้ยไม่มีใครมอง
นี่นิสัย
กูไม่ผิด
ซื้อมาตั้งอยู่เห็นอยู่เออแต่ว่าแต่ว่าคืออยากกินก็กินนิดนึงอะไรอย่างนี้เออให้หายอยากแต่ว่าก็พยายามลดปริมาณ
เออ
แล้วก็พยายามแบบ อะไรที่แบบนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยอันนี้อย่าดีกว่าวะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะก็จะกลับมารับพิธีกรอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ก็ เฮ้ยจริงๆก็อยากทำงานเยอะๆนะแต่ว่าแบบ พอถึงเวลาเออพอถึงเวลาทำใจไม่ได้
ลูกไง
ออกจากลูกไม่ได้
เออเป็นเป็นแบบว่า จะพูดว่าไงดีอะ
ไม่ใช่ลูกติดแม่แม่ติดลูก
แม่ติดลูก
เออเป็นห่วงเป็นห่วงมากกว่าคือรู้สึกว่าถ้าไปแล้วรู้เวลากลับจะโอเคแต่ถ้าไปแล้วแบบโอ๊ยกี่โมงแล้วก็โอ๊ยยังไม่เสร็จโอ๊ยจะเป็นจับจะนอยใช่
กังวล
ก็คือได้แบบงานสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะระยะเวลาที่มัน
ใช่คือถ้าเกิดเป็นพิธีกรมันรู้ไง
พิธีกรน่าจะโอเค
เออมันรู้แล้วอย่างมากก็อาจสองสามทุ่มนี่แหละต้องกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพิธีกรเราเลือกได้อาจจะแบบส่วนใหญ่ก็ถ่ายถ้าเกิดมีสักสองสามรายการอย่างเงี้ย มันก็ห่างออกไปเช่น
อาทิตย์ละวัน
บางทีถ่ายเสาร์อาทิตย์ก็ได้หรือวันเนี้ยหนึ่งวันที่จะไม่ว่างเลยก็คนอื่นก็ standby รับลูกได้แต่ถ้าเกิดเป็นละครคิวสามวันอย่างเงี้ยไม่น่ารอด
เข้าใจได้ แล้วสามวันแบบหลายเดือนนะเนี่ยแล้วมันไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยอายเขาอะ
เออ ยังยังยัง
แต่น่าจะอีกสักพักเลยอะอีกสักพักเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันใช้เวลาแล้วก็
ละครเราคุยกันว่าน่าจะให้เปรมเข้าโรงเรียนก่อนเนาะ
นานอะอีกนาน